สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอแนะนำตัวเองเหมือนเดิมนะคะ ชื่อนางสาวศศิประภายางงาม ชื่อเล่นชื่อเอ๋ค่ะ อายุ สามสิบสาม ปีนะคะ น้องเอ๋ขายกระเป๋าหนังแท้นะคะ เป็นงานคุณภาพระดับส่งออก และขายให้ในราคาที่ถูกมาก มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ช่วงนี้ต้องกราบขออภัยในความไม่สะดวกนะคะ ขออนุญาตงดรับลูกค้าหน้าร้านชั่วคราว เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด พี่ๆสามารถสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เลย ทักเข้ามาในช่องทาง inbox นะคะ จะเป็นช่องทางเดียวที่น้องเอ๋และทีมงานสามารถตอบได้ครบและเร็วที่สุด และเป็นช่องทางที่ปลอดภัยจากมิจฉาชีพค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องเอ๋ทำคลิปให้พี่ๆได้ชม กระเป๋าสะพายหนังปลากระเบนทรงปิกมี่นะคะ รุ่นเนี้ยพี่ๆขา สวย มาก ดีไซน์เลิศมาก วัตถุดิบเลิศมาก การใช้งานเลิศสีเลิศและราคาเลิศที่สุด เดี๋ยวน้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับตัวนี้มีขนาดความกว้างอยู่ที่ สิบ นิ้ว ความกว้างด้านล่างอยู่ที่ สิบ นิ้ว ความกว้างด้านบนอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว สูง แปด นิ้วและหนา สี่ นิ้ว พี่ๆดูนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้ผลิตจากปลากระเบนทั้งหมด สี่ ตัว ด้านหน้าและด้านหลัง เป็นปลากระเบนเม็ดใหญ่ๆ สวยๆ ชัดๆ แบบนี้นะคะ และบริเวณหูหิ้ว ผลิตจากหนังวัวแท้ ด้านข้างซ้ายและขวา ผลิตจากหนังวัวแท้ ก้นกระเป๋าผลิตจากหนังวัวแท้ น้องเอ๋ต้องย้ำเพราะว่า ต้นทุนในการผลิตสูง และก็มีความทนทานมากๆ ต้องย้ำเป็นพิเศษ สายสะพายผลิตจากหนังวัวแท้ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้ ช่องซิปด้านข้าง ด้านในผลิตจากหนังวัวแท้ ช่องอเนกประสงค์ด้านข้าง ผลิตจากหนังวัวแท้ กระเป๋าตัวนี้มีต้นทุนในการผลิตที่สูงมาก และมีความสวยหรูและทนทานมาก ปกติราคาทั่วๆไปตามห้างในเมืองไทยต้องมี แปดเก้าพัน บาท ถ้าเป็นซับในหนังเนี่ย หลักหมื่นอัพ ถ้าอยู่ต่างประเทศ สองหมื่น บาทอย่างต่ำ พี่ๆขาน้องเอ๋ขายให้กับพี่ๆในราคาที่ถูกที่สุดในประเทศไทยอย่างแน่นอนสำหรับกระเป๋ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ วัตถุดิบแบบนี้นะคะ ต้องวัตถุดิบแบบนี้ ซับในแบบนี้น้องเอ๋ขายให้ในราคา สามพันสามร้อย บาทเท่านั้น นี่เป็นราคาที่ถูกมากคุ้มมากกับวัตถุดิบแบบนี้ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วก็มีพวงกุญแจหนังแท้แถมให้ทุกออเดอร์ด้วยค่ะ สีแรกที่น้องเอ๋โชว์คือสี beige gold นะคะ เป็นสีทองนวลๆที่ถือออกมาแล้วดูสวยหรูเหมาะกับการออกงานมงคลทุกงานเลยค่ะ งานที่สวยงานที่หรูถือออกมาแล้วจะโดดเด่นอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ โทนสีแรกที่น้องเอ๋จะให้ชมนะคะ ก็จะเป็นโทนสีพาสเทล สีที่ให้ความรู้สึกนุ่มละมุน หวาน น่ารัก ดูอ่อนโยน ดูเรียบหรู สีต่อไปคือสีชมพูพาสเทล พี่ๆขาตระกูลสีพาสเทลเนี่ย มันจะดูนุ่ม ดูสวย ดูเบานะคะ แต่ยังคงความโดดเด่น สีชมพูพาสเทล พี่ๆดูค่ะ ดูทรง เห็นไหม ทรงตัวนี้คือถือออกมาแล้วสวยงามมากๆ ด้านข้าง ด้านหลัง สวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะเอ่อแค่ความสวยนี่ก็คือสะดุดตามากเวลาถือออกมาเนี่ย ยากที่ใครจะลอกเลียนแบบ งานตัวนี้เป็นงานที่มีความโดดเด่นและหรูหรา วัตถุดิบเลิศ คือถือไปไม่ซ้ำกับใครอย่างแน่นอน ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมสีชมพูบานเย็น โอ้พี่ๆค่ะ แจ่ม แจ่มแจ่ม สาวๆค่ะ คือความแจ่มเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร แต่ถ้าพี่ถือสีชมพูแบบนี้นะคะ ทั้งสวยทั้งแจ่มทั้งเลิศเลย กระเป๋าตัวนี้ขนาดความกว้าง สิบ นิ้วสูง อ่ะ ความกว้างด้านล่าง สิบ นิ้วนะคะ ความกว้างด้านบนจะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว รุ่นนี้คือสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวได้สบายๆเลยนะคะ เป็นรุ่นที่น้องเอ๋ย้ำเลยว่าวัตถุดิบเนี่ยเน้นๆทั้งด้านนอกและด้านใน เรื่องของการใช้งานก็สะดวกสบายสาวๆค่ะ ถือแล้วสวยและใช้งานดีมากๆด้วย อ่ะชมสีชมพูบานเย็น ดูนะคะ เม็ดปลาสวยและเด่นเหลือเกิน เพิ่งผลิตมาใหม่ค่ะ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมาก ผลิตมาทุกรอบหมดทุกรอบนะคะ ดีไซน์สวยและวัตถุดิบเนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อถือไปเทียบกับกระเป๋าทั่วไปต่างกันมากๆ แล้วได้ในราคานี้คือคุ้มมากๆค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปน้องเอ๋ให้ชมสีแดงสด สวยและงดงามมากพี่ๆค่ะ กระเป๋าหนังแท้นะคะ ในราคาเนี้ยคือถูกมากๆ แล้วเนี่ยมันเป็นหนังปลากระเบน ปลากระเบนเนี่ยเป็นปลาเป็นหนังที่ได้รับการจัดอันดับมาแล้วว่าใช้ระยะเวลาในการผลิตนานที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับทุกๆหนัง แล้วก็เป็นหนังที่ผลิตยากที่สุดในโลก เพราะว่าหนังของเขาไม่ใช่เหมือนผ้าพยูหรือพลาสติกหรือหนังเรียบๆทั่วๆไปที่สามารถนำมาตัดเย็บได้เลยไม่ได้นะคะ มันจะมีขั้นตอนการทำงาน มีหลายขั้นตอนมีอุปกรณ์หลายอย่าง อยู่ดีๆมาเย็บไม่ได้เข็มหักกระจุยกระจายหนังเขาจะมีความแข็งแรงมาก ถ้าพูดถึงเรื่องสวยโดดเด่นแล้วก็รับประกันได้เลย เพราะว่าไม่ใช่สินค้าที่จะใครที่จะลอกเลียนแบบได้ง่ายๆ เป็นสินค้าที่ลอกเลียนแบบไม่ได้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสวยและโดดเด่นและคุ้มค่าเรื่องความทนทาน แล้วน้องเอ๋ขาย สามพันสามร้อย บาท พี่ๆขาราคาเนี้ย คือราคาที่ถูกมาก ถูกมากๆจริงๆ เมื่อเทียบกับวัตถุดิบ แต่ละตัวแต่ละตัวที่น้องเอ๋จัดให้สีต่อไปคือสีแดงเข้มนะคะ ทุกใบจะมีสายสะพายให้หมดนะคะ สายสะพายก็สีเดียวกับกระเป๋าเลยตัว ไม่ว่าจะเป็นตัวสายสะพายด้านข้าง ก้นกระเป๋าซับใน ย้ำเลยนะคะว่ารุ่นนี้ผลิตจากซับในที่เป็นหนังวัวแท้หนังวัวเกรด เอ ใบนี้เป็นหนังทั้งใบในราคา สามพันสามร้อย บาทไม่มีอีกแล้วนะคะ สีแดงเข้มพี่ๆขาสวยทุกเฉดสี สวยแบบ ไม่มีใครลอกเลียนแบบ สวยโดดเด่น สวยและทนทาน สวยและเป็นอมตะด้วย ความสวยที่คุ้มค่าแบบนี้นะคะ พี่ๆได้ลองใช้แล้วพี่ๆจะติดใจ เพราะว่าเครื่องหนังเนี่ยมันทน มันทนมากๆ เก็บไป สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยไม่มี ไม่มีหลุดลอกล่อนเลยนะคะ มาต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปน้องเอ๋ให้ชมสีส้มค่ะ อ่ะ ความสวยความโดดเด่นนะคะ สีส้มก็เป็นอีกสีหนึ่งที่สาวๆใช้ออกมาแล้วจะสวยและโดดเด่นและสดใสน่ารักมาก สีแต่ละแต่ละสีนะให้พลังงานต่างกันนะคะ เอ่อ พี่ๆก็เลือกสีที่ถูกโฉลกกับวันเกิดได้เลย ปกติน้องเอ๋จะแนะนำเรื่องสีอยู่แล้วนะคะ เอ่อ สอบถามใน inbox ได้เลย แต่ตัวนี้จะเน้นคลิปเนี้ยน้องเอ๋จะเน้นเรื่องวัตถุดิบนิดนึง เพราะว่าวัตถุดิบสำคัญมาก เพราะว่าใช้ใส่วัตถุดิบลงไปเยอะทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน ส่วนสีสีถ้าพี่ๆเลือกไม่ถูกพี่ๆสามารถสอบถามใน inbox ได้เลย แต่น้องเอ๋ก็อยากให้พี่ๆเลือกใช้สีที่ถูกโฉลกกับตัวเองนะคะ เพราะว่าจะเพิ่มพลังงานความสวย พลังงานด้านการเงิน พลังอำนาจให้กับสาวๆ แสงสีเสียงเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ และพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์ เราจึงตั้งใจผลิตกระเป๋าออกมาหลายสีสันเพื่อให้พี่ๆได้เลือกใช้นะคะ เพราะเรารู้ด้วยว่าพลังงานของสีจะทำให้สาวๆสวยขึ้น โดดเด่นขึ้นมีพลังอำนาจมากขึ้นนะคะ สีส้มเป็นอีกสีหนึ่งที่โดดเด่นเรื่องการเงินนะคะสำหรับสาวๆที่เกิดวันอังคาร การจัดอันดับสีจัดมาจากสถิติ สถิติที่มีการสำรวจมีตัวเลขรองรับและแม่นยำมาก นะคะ สาวๆที่เกิดวันอังคารนำสีส้มไปใช้เลยน้องเอ๋แนะนำเลยค่ะ จะเป็นสีที่เพิ่มพลังงานด้านการเงินให้กับสาวๆ หรือท่านสุภาพบุรุษที่เกิดวันอังคารนะคะ หากระเป๋าตังค์สีส้มมาใช้ได้เลย คุณผู้ชายก็ใช้ได้ค่ะ มาต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีฟ้าน้ำทะเล โอ้โห พี่ๆเห็นไหมน้องเอ๋ถือมาแต่ละสีแต่ละสีเนี่ย ต้องพูดเลยว่าทั้งสวยและโดดเด่นทุกสีสวยกันคนละแบบ ไม่ว่าจะเป็นสีสดใสโดดเด่น สีที่ดูนุ่มนวลเรียบหรูทุกสีสวยหมดให้พลังงานต่างกันเลือกสีให้ถูกโฉลก หรือจะเลือกตามความชอบก็ได้ อย่างเช่น มีสีมีกระเป๋าเยอะอยู่แล้ว ก็จะเลือกสีที่ยังไม่เคยมีนำไป เข้าตู้เพื่อสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนในการใช้งานก็จะสนุกสนานอีกแบบหนึ่งหรือจะเลือกสีที่ถูกโฉลกกับเราเพิ่มพลังงานให้กับเรานะคะได้หมดเลยขึ้นอยู่กับความชอบส่วนรุ่นเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดหรือดีไซน์หรือวัตถุดิบการใช้งานอะไรคือดีหมดทุกอย่างเลยค่ะคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะดูสีฟ้า ตัวนี้เป็นฟ้าน้ำทะเล สวยมากเอ่อ ในกล้องเนี่ยจะดูเข้มกว่าของจริงนะคะต้องบอกเลยว่าการทำคลิปวิดีโอหรือการไลฟ์สดเนี่ย กล้องแต่ละกล้องจะให้ภาพออกมาที่ไม่เหมือนกันซึ่งการทำให้กระเป๋าในกล้องเนี่ยเหมือนของจริงมากที่สุด เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะคะเวลาน้องเอ๋ทำคลิปวิดีโอเนี่ยจะไม่มีแอปพลิเคชันใดๆเลยเราตั้งใจจะให้พี่ๆได้เห็นความงามของกระเป๋าอย่าง ตรงไปตรงมาแต่ ด้วยสีบางสีเนี่ย กล้องมันอาจจะไม่เหมือนของจริงแต่ตัวนี้นะคะจะอ่อนกว่าในกล้องนิดนึงนิดนึงนะคะนี่คือด้านในค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปเลยค่ะสีต่อไปสีโอ้โห สีเขียวสด พี่ๆค่ะนี่คือสีแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นสีเขียวเหนียวซับเป็นสีที่ธรรมชาติให้มา พื้นที่ตรงไหนอ่าสีเขียวเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ดูสวยงามเสมอ ใช่ไหมคะ เวลาเราต้องการพักผ่อนเราก็จะอยู่ตรงพื้นที่สีเขียวสีเขียวนะคะใช้นำมาใช้เป็นกระเป๋าก็ดียิ่งคนเกิดวันจันทร์วันพุธพฤหัสและวันอาทิตย์นะคะจะถูกโฉลกมากสำหรับสีเขียวค่ะชมความงามนะคะ โอ้โหพี่ๆค่ะ กระเป๋าที่เราจะเลือกซื้อจะต้องไม่ซ้ำกับใบแรกใบที่เรามีอยู่ในตู้เชื่อน้องเอ๋นะคะแล้วความสวยความโดดเด่นความสนุกสนานพี่ๆจะรู้สึกสนุกสนานเวลาได้เปลี่ยนกระเป๋าผู้หญิงเราเนี่ยมีกระเป๋าหลายใบนะคะมีกระเป๋าหลายแบบ ถ้าเราจะซื้อแบบต่อไปใบต่อไปจะต้องไม่ซ้ำกับที่เรามีอยู่นะคะรับประกันได้ค่ะเราจะสวยและโดดเด่นมากๆแน่นอนนะคะแล้วหนังปลากระเบนก็เป็นอีก เป็นกระเป๋าอีกชนิดหนึ่ง ที่น้องเอ๋อยากจะแนะนำให้พี่ได้ลองเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ข้าวของเครื่องใช้แต่ว่ามันเป็นอัญมณี เป็นไข่มุกเม็ดเล็กๆๆๆเนี่ย ซึ่งไม่ได้หาได้ง่ายๆการออกไปน่านน้ำที่น่านน้ำทางตอนใต้ของประเทศไทยก็มีนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เอาจากน่านน้ำในไทยอย่างเดียวเพราะมันไม่พอ ก็ต้องออกไปที่น่านน้ำอินโดนีเซียจ่ายครั้งละครั้งครั้งละห้าแสนบาท อยู่ได้สิบห้าวัน นะคะเพราะฉะนั้นแล้วกระเบนก็คืออยู่ในทะเลน้ำลึกด้วยสิบห้า ห้าสิบเมตรห้าสิบเมตรเจ็ดสิบเมตรอย่างต่ำไม่ง่ายไม่วัตถุดิบไม่ง่ายที่จะหามาเรื่องความคุ้มค่าหรูหราและโดดเด่นนะคะความทนทานเป็นอีก อีกทางเลือกหนึ่งที่น้องเอ๋อยากให้พี่ลองใช้ดูสวยเป็นอัญมณี คือต้องบอกเลยว่าเขามีคุณลักษณะสมบัติที่พิเศษแตกต่างจากวัตถุดิบทั่วๆไป แต่สิ่งหนึ่งที่น้องเอ๋ชอบที่สุดก็คือความทนทานนี่แหละค่ะ ความทนทานเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุ้มค่า ถ้าเราซื้อมาแล้วหลุดลอกล่อนเนี่ยซื้อมาแพงมันเป็นอะไรที่ไม่คุ้มเลย แต่ตัวเนี้ย ราคา สามพันสามร้อย บาทที่น้องเอ๋ขายเนี่ยใช้ได้ ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ ยังทนยังสวยอยู่ไม่หลุดไม่ลอกไม่ร่อนเนี่ยอันนี้เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆนะคะ โอ้โห สีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินพี่ๆดูสิคะ สวยทุกสีเลย แล้วแบบว่าองค์ประกอบต่างๆเนี่ย องค์ประกอบต่างๆ หมายถึงก้นกระเป๋าด้านข้าง ซับนงซับในนะคะ ก็เป็นหนังวัวแท้หมดเลย มันเป็นอะไรที่เอาแค่พูดแค่เรื่องวัตถุดิบอย่างเดียวนะคะ ก็คุ้มแล้วนะคะ เอ่อ ยังไม่ต้องไปถึงที่ที่มาของกระเป๋า ยังไม่รวมค่าแรงค่าฟอก ยัง ยังไม่รวมรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเลย เอาแค่วัตถุดิบที่เรามานำนำมาผลิตเป็นกระเป๋ารุ่นนี้ก่อนเลย ก็คือคุ้มสุดๆนะคะ ทรงสวย ทรงนี้จะอยู่ทรงไปตลอด เพราะว่าเรามีมาตรฐานในการผลิตที่ดี ไม่ว่าจะเป็นด้านนอกที่พี่ๆเห็นหรือว่าซับในตัวที่ใช้ดามกระโปรงกระเป๋าหรืออะไรก็แล้วแต่เราใช้วัตถุดิบอย่างดีหมดเพื่อให้กระเป๋าสวยและอยู่ทรงตลอดนะคะ อันนี้คือ สีดำ รุ่นนี้ราคา สามพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะ พี่ๆค่ะ นี่เป็นราคาที่ถูกตาแตก ถูกจริงๆ ถูกมากๆ ไซส์แบบเนี้ยกำลังดี ใช้วัตถุดิบเยอะปลากระเบนก็เม็ดใหญ่ ชัดเจนมาก ต่อไปน้องเอ๋จะให้ชมสี Limited Edition โอ้โห สีทองคำ ถือออกมาแล้วดูสวยสง่ามาก พี่ๆคะ คือสีเงินและสีทองนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อย บาท แต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสีเงินนะคะ มีเฉพาะสีทอง สีเงินและสีทองจะเป็นสี limited ของทางร้าน ซึ่งมีต้นทุนในการผลิตที่สูงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังวัวหรือสีที่ใช้ผลิตหนังปลากระเบนเนี่ยต้นทุนจะสูงมาก ไม่ใช่แค่หนังปลากระเบนอย่างเดียวนะคะ จะเป็นหนังงูหรือหนังจระเข้ถ้าเป็นสีเงินสีทองต้นทุนจะสูงหมด และจะเป็นสีที่แพงกว่าสีอื่นนะคะ สีพวกนี้เราตั้งใจผลิตมาเพื่อความเป็นสิริมงคลมั่งคั่งร่ำรวยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นสีที่มนุษย์เนี่ยมีการใช้ดึงดูดความมั่งคั่งมาแล้วหลายพันปีนะคะ แล้วก็เป็นสีที่ให้ความรู้สึกโดดเด่น เวลาถือออกมานะคะ จะมีความเรียบหรูและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนใคร พี่ๆถือออกงาน พี่ๆถือไปงานมงคล ใส่ผ้าไหมผ้าไทย ผ้าเดรสชุดไทย ได้หมดค่ะ สวยหมดเลย ตัวนี้นะคะ มีดีไซน์ที่สวยงาม มีดีไซน์ที่สวยงาม ลักษณะการใช้งานออกมาได้สวยหรู ไม่ว่าพี่ๆจะถือ ไม่ว่าพี่ๆจะคล้องแขนนะคะ ไม่ว่าจะใส่สายสะพาย รุ่นนี้นะคะ คือบอกเลยว่าที่สุดของความโดดเด่นจริงๆ แล้วก็ซับใน ที่เป็นหนังวัวสีทองคำแบบนี้ หรูหราทั้งข้างนอกและข้างในใส่วัตถุดิบลงไปอย่างอัดแน่นในราคา สามพันหกร้อย บาทเท่านั้น ของสีทองคำนะคะ ถือว่าคุ้มค่าที่สุดค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจ ทักเข้ามาใน inbox ได้เลย น้องเอ๋และทีมงานยินดีรับใช้นะคะเอ่อถ้าสีไหนใบไหน รายการไหนยังไม่ถูกใจ พี่ๆ inbox มาสอบถามได้เลย ขอภาพเพิ่มเติมได้เลย ตัวนั้นตัวนี้มีไหม เพราะว่าบางทีน้องเอ๋ก็เอ่อยังไม่ได้อัปเดตทั้งหมดอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันมันค่อนข้างหลายตัว ก็ inbox มาสอบถามได้เลยนะคะ น้องเอ๋และทีมงานย้ำว่าน้องเอ๋และทีมงานเนี่ยยินดีรับใช้พี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะ แล้วเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ